นะครับ <coughs> ตอนนี้ <coughs> กำลังจะขึ้นบ้านใหม่นะครับ อยู่นะครับ
เปิดทางครับเปิดทาง เปิดทาง
เปิดทาง
ให้กวดนี้ดีกวดเข่าให้กวดนี้ดีกวดเข่าเด้อ เออบอกไปน้ำไหน
บอกพร้อมกันได้บอกพร้อมกันเลย
ภาษาลาวเฮาให้กวดนี้ ดีครับกวดกามาดีกวดเข่า
เริ่มนะครับเริ่ม
จะเริ่มพิธีแล้วครับน้องอิงนะครับ หาบทองนะฮะ
เดินเลยเขาเข้าไป
พ่อเอกถือ มาพูดถึง
เงินตามเลยครับเงินตาม
โอ้กับพ่อนนท์นะครับ แม่บี
โจหากับเขา
พ่อโจ พ่อโจนะครับ น้องตุหลูก็มานะครับน้องตุหลูก็มา พิธีขึ้นบ้านใหม่โหสนั่นหวั่นไหว มาแล้วครับ ครับนี่ พ่อเอกพระแม่หน่อยหอบเงินนะฮะน้องหญิงหาบ ทอง พ่อนนท์ หาบนะครับหมอข้าวหมอแกงแม่บีนะฮะ
เอาอีกดิ
คึกคืนครับ
คือวันนี้ยังไงกล่องเห็นแค่สองคน
<laughs> ทุกคนมา แสดงความยินดี
จักหลอดเลยสองหลอด
อ้าวพอยุทธโย
คนที่เสียงดีที่สุดของเขาและเพชรบ้านแพงมาแล้ว
พุ่นแซ่บ
ไปไม่ใช่ดิไปพูดแล้ว เขาอยู่ตามทางนี่
แก้มแก้มทาง
พระเอกเกาหลี
ร้อย
เอาโหเอาท้องเด้อโหเอาท้องเด้อโอ้ ย เอาโหเอาสุขภาพแข็งแรงเด้อโอ้ ย
บ่มีผู้บ้านบ่มีผู้เห็นแต่วนต่อยเรา
ไม่ยังไม่ยัง
สู้ๆครับคน ผมต่อให้ครับต่อให้ ยังก่อน
ขึ้นแบทขึ้นแบท
ว่า
เขารู้แล้วเจ้า
แต่ว่าไปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บาท
ย้ำว่าพี่เอซี่เลย
ขึ้นเรียนใหม่นะ เราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะอาจจะตกเราบ้าง ห้องคือดังๆเนาะโอ้ผู้เดียวจริงๆนะคนดีเนี่ยมาห้องดีเนี่ย
โอ้ยบ่มีหยังติดมือคนได้บ่10มือดอก
คนไหล นี่ วันนี้ก็คือไปเงี้ยน้ำกันไปเงี้ย บอกไปชื่อเดียวเลย บอกว่ามี
แม่ ก็ต้องพึ่งจอที่จะ
ไปหมดเรือตลอด
สำหรับคลิปนี้ก็จะ